สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Bee นะครับ วันนี้ นะครับก็จะมานะครับแบ่งปันนะครับประสบการณ์นะครับการเลี้ยงลูก นะครับ เลี้ยงยังไงให้ดีนะครับเลี้ยงยังไงให้แกร่ง นะครับมันเป็น ประสบการณ์ของผมเองแล้วกันนะครับขอมาแบ่งปันนะครับกับคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้เป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยงลูกนะครับอันไหนดีก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมเป็นคนที่ทำงานนะครับอยู่ใน วงการการศึกษา นะครับมานานพอสมควรเกือบ 20 ปีนะครับ ที่ได้คลุกคลีอยู่กับ นักศึกษา นะครับมา ได้เห็นพฤติกรรม นะครับหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ได้ช่วยแก้ปัญหา นะครับใน พฤติกรรมของนักศึกษาที่นะครับไม่ดี นะครับมาก็พอสมควรนะครับก็จะเอา ประสบการณ์ตรงนั้นมาถ่ายทอด นะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ นะครับได้นำไปปรับใช้นะครับคุณพ่อคุณแม่เห็นว่านะครับอันไหนที่มันดี นะครับมันน่าจะเอาไปใช้ได้นะครับก็นำไปใช้ได้ นะครับ เรื่องแรกเลย นะครับ เรานะครับเป็น พ่อแม่นะครับแล้วมีลูกเนี่ย นะครับสิ่งที่จะต้องทำสิ่งแรกนะครับ ก็คือความเป็นต้นแบบที่ดี นะครับ เพราะตั้งแต่เกิดมาเนี่ย นะครับเรา ลูกนะครับลูกเรานะครับเขาก็จะเห็นเรามาตลอดนะครับ ไม่ว่าคุณแม่จะแสดงพฤติกรรมอะไรออกมานะครับเขาก็จะเห็นนะครับแล้วก็ เลียนแบบนะครับคุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตง่ายๆนะครับ ให้ลูกเป็นกระจก นะครับ ในบางพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาเนี่ย นะครับเขาก็ดูมาจากเรา นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเลย นะครับนะไม่ว่าพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย นะครับ บางทีมันก็เป็นพฤติกรรมของเราด้วย นะครับ มันอาจจะยากสักหน่อยนะครับที่เราจะเป็นต้นแบบที่ดีนะครับในทุกๆเรื่องนะครับ แต่ก็ขอให้มัน นะครับเป็น นะครับพฤติกรรมที่ดีมากกว่าพฤติกรรมที่ไม่ดี นะครับ ตรงนี้ข้อแรกเลยนะครับความเป็นต้นแบบที่ดีนี่มันครอบคลุมนะครับเยอะมาก นะครับ ต่อไป นะครับเรื่องที่2นะครับ ให้เวลากับลูก นะครับอันนี้ก็ จากสังคมยุคปัจจุบันนะครับเราก็ต้อง นะครับ ดูว่าโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับเราให้ความสำคัญกับ มือถือ นะครับมากจนเกินไป นะครับ บางท่าน นะครับก็ให้เวลากับมือถือ นะครับนานกว่า ให้เวลากับลูก นะครับ หรือบางท่าน นะครับก็ใช้มือถือในการเลี้ยงลูก นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ และยิ่งช่วงนะครับเศรษฐกิจนะครับตอนนี้มันลำบากนะครับเราก็ต้องหาเงินให้กับลูกนะครับ เวลา ที่จะอยู่กับลูกก็น้อยลง นะครับ ถ้าลูกได้ ดูในมือถือนะครับพฤติกรรมที่อยู่ในมือถือกับในสิ่งที่ ลูกดู นะครับมันก็จะซึมซับเข้าไปในตัวเขาเองนะครับโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะครับ อย่างพฤติกรรมถ้าติดเกม นะครับสิ่งที่ได้มาก็คือพฤติกรรมความรุนแรง นะครับความอยากเอาชนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับนี้นะครับก็พยายาม นะครับ ปรับแล้วกันนะครับให้เวลากับลูกให้มากขึ้นนะครับส่วนครอบครัวผมเนี่ย นะครับ ให้ลูก นะครับเล่นมือถือตอนป.6 นะครับ ก่อนหน้านั้นไม่เคยให้เล่นเลย นะครับ ให้เขาได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับในครอบครัว มากกว่า นะครับตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยสิ่งได้มานะครับคือการเรียนรู้ประสบการณ์ความอบอุ่น นะครับตรงนี้ นะครับถ้า เรา ให้เวลากับลูกได้มาก นะครับสิ่งที่ตามมาผมก็คิดว่า ลูกก็น่าจะมีพฤติกรรมที่ดี นะครับไม่ติดเกมนะครับ ผมเคยเจอปัญหานะครับเด็กติดเกมนี่น่ากลัวจริงๆนะครับคือเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่หยุด นะครับห้ามก็ไม่ฟัง นะครับของ บางทีนะครับเราไปดุมากไปแก้ปัญหาตอนที่เขาติดแล้วเนี่ย ตัวอย่างที่เห็นก็คือนะครับ เด็ก หนีออกจากบ้านเลย นะครับหนีออกจากบ้านเลย คือ ไม่เข้าใจพ่อแม่นะครับว่าทำไมต้องห้ามเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็หาทางออกนะครับได้ว่าวิธีการหนี นะครับพอพ่อแม่ดุ มากๆก็หนี นะครับก็จะเป็นปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายนะครับตรงนั้น นะครับ ต่อไปนะครับก็เรื่องการ ใช้เหตุผลรับฟัง สะท้อนมาจากการแก้ปัญหาของลูกศิษย์หลายคน นะครับ บอกว่า พ่อแม่ไม่เข้าใจผม นะครับบางทีผม ทำอย่างนี้พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจห้ามทุกอย่างนะครับดุ นะครับ เวลาสื่อสาร นะครับ กับลูก นะครับ หรือลูกทำอะไรผิดเนี่ยนะครับ อย่าดุอย่างเดียวนะครับก็ขึ้นก็ดุเลยนะครับดุอย่างเดียว นะครับก็ขอ นะครับให้เราฟัง นะครับฟังเขาบ้างนะครับว่า ทำไม ลูกทำอย่างนี้ มีเหตุผลอย่างไร นะครับก็คือฟังเขาให้เขาได้ระบายมาบ้างบางที สิ่งที่เขาคิด นะครับเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ นะครับสิ่งที่เขาคิดเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ นะครับตรงนี้ก็ให้รับฟังกัน นะครับพอรับฟังแล้วนะครับถ้ามันไม่ดี นะครับอย่าใช้ความรุนแรงนะครับอย่าดุ นะครับดุ นะครับ พยายามหาวิธี นะครับหรือกิจกรรมที่จะดึงเขาออกมานะครับในทางที่ไม่ดี นะครับก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะครับถ้าเราดุเขาทุกครั้งเนี่ยนะครับ ผลที่ตามมาก็คือเขาจะสร้างกำแพงครับเป็นกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอนานๆไปนะครับเขาเจอปัญหาเนี่ยหรือทำอะไรผิดมาเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าพูดกับพ่อแม่แล้วเขาจะไม่ปรึกษาแล้วเขาก็จะไปปรึกษาคนอื่นไปเชื่อคนอื่น นะครับ มันก็จะเป็นกำแพงระหว่าง พ่อกับแม่ นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยไม่รู้นะครับเรา ไม่รู้ว่า นะครับไอ้สิ่งที่เขาไปทำเนี่ย นะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอเรารู้ นะครับรู้ปัญหาเนี่ยนะครับมันอาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> ค่อนข้างที่จะสายไปนะครับเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วนะครับเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว นะครับอันนี้ก็วิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือ ผมมองว่าเราก็ ต้องใช้เหตุผลกันนะครับระหว่าง คุณพ่อกับคุณแม่กับลูกนะครับก็คุยกัน นะครับรับฟังกันหาทางออกทำอย่างนี้มันดีกว่าไหม นะครับทำอย่างนี้มันจะผลเป็นยังไงล่ะลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูจะทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคต นะครับพูดให้เขาเห็นภาพ นะครับก็ค่อยๆปรับกันไปนะครับมันอาจจะไม่ได้ผลในครั้งแรกนะครับ ค่อยๆให้เขาซึมเข้าไป นะครับ ต่อไป วิธีที่ นะครับ ผมใช้ในการเลี้ยงลูก นะครับอีกอย่างนึงก็คือการสร้างกติกาที่เหมาะสม ที่สมเหตุสมผลนะครับตอนนี้ ทุกบ้านก็ต้องมีกฎนะครับมีกติกา นะครับก็ต้องดูให้มันสมเหตุสมผลด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มันจะต้องตึงเกินไป นะครับตึงเกินไปจนทำยากนะครับทุกอย่างต้อง perfect หมดก็ไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลูกของผม2คนเนี่ย นะครับวันที่ไปโรงเรียน นะครับช่วงเช้าก็ต้องดูแลตัวเองนะครับตื่นมาหุงข้าว นะครับ ก็ผัดกันคนละอาทิตย์ นะครับหน้าที่หุงข้าวช่วงเช้า นะครับผมเป็นพ่อเป็น นะครับก็จะตื่นมาทำกับข้าวให้ นะครับแล้วก็สอนการทำกับข้าวไปด้วย นะครับคือฝึก นะครับให้เขาได้รู้จักดูแลตัวเอง นะครับช่วยงานบ้านนะครับฝึกความรับผิดชอบ นะครับ มี นะครับ หุงข้าวนะครับทำกับข้าวก็ค่อยๆฝึกไป นะครับล้างชามกวาดบ้านถูบ้านซักผ้านะครับ ซึ่งหน้าที่พวกนี้ยังมีคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะครับที่ทำให้ลูกนะครับโดยที่เราไม่ได้ฝึกให้ลูก ได้ทำได้ลงมือทำเองได้รับผิดชอบตัวเองเลย นะครับลองไปฝึกดูให้เขารับผิดชอบดู นะครับ ยังมีเรื่องหลายๆเรื่องนะครับที่เราสร้างกติกากัน นะครับเรื่องการใช้โทรศัพท์เรื่องการดูทีวีนะครับนอนกี่โมงนะครับ วันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีสายได้บ้างก็เด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะครับไม่เป็นไร นะครับนานๆทีก็ปล่อยบ้างนะครับไม่ได้ตึงทุกอย่างนะครับ พยายามหาจุด ความพอดีเองนะครับผมว่าในแต่ละครอบครัว นะครับ ก็น่าจะไม่เหมือนกันนะเพราะสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันนะครับกิจกรรมในครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เราก็ลองไปปรับใช้กันดู นะครับ ต่อไปนะลงโทษ นะครับลงโทษที่สมเหตุสมผลนะครับ การลงโทษเนี่ยนะครับ จะทำ นะครับในกรณีที่มัน มีความผิด นะครับก็คือลูกเราทำผิด นะครับการลงโทษไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ความรุนแรงอย่างเดียวนะครับคือใช้ไม้ตีอย่างเดียว นะครับ ลงโทษด้วยกิจกรรมก็ได้ นะครับลงโทษด้วยการกิจกรรมก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับกินขนม นะครับเล่นของเล่นแล้วทำบ้าน สกปรกเนี่ย นะครับเราก็ ให้เขาจัดการทำความสะอาดกันเอง นะครับก็คือลงโทษด้วยกิจกรรม ที่หลังพอเขารู้ว่าเขาทำสกปรกนะครับแล้วเขาจะต้อง มาทำความสะอาดเองนะครับมาเก็บมากวาดเองอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะทำน้อยลง นะครับเพราะสุดท้ายนะครับเขาก็ต้องมาเก็บอยู่ดี นะครับ ถ้าพ่อกับแม่ไปเก็บให้ทุกครั้ง นะครับที่หลังเขาทำนะครับสกปรก หรือ ทำรกอย่างเงี้ย นะครับเขาก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่า มีคุณพ่อคุณแม่ ทำให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ การลงโทษโดย วิธีความรุนแรงเนี่ยก็ขอ จริงๆมันก็ต้องมีได้บ้างนะครับ แต่ก็ขอให้ใช้เป็นตัวเลือกสุดท้าย นะครับอย่างการลงโทษด้วยการเฆี่ยนตี สิ่งสำคัญนะครับการลงโทษด้วยวิธีรุนแรงเนี่ยก็คืออารมณ์ ของผู้ทำโทษเนี่ย ต้องอยู่ในเขาเรียกอะไรสภาวะที่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับ อย่าลงโทษตอนที่เรายังมีอารมณ์โกรธอยู่ นะครับเพราะความรุนแรงมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก่อนลงโทษเนี่ยนะครับ ก็ต้องชี้แจง นะครับเหตุผล ว่าทำไม นะครับยอมรับไหมว่าในสิ่งที่ทำผิดว่าทำไมต้องโดนอย่างนี้ นะครับบางทีก็ ต้องได้รับการต่อรองนะครับจากผู้ถูกลงโทษอยู่แล้วนะครับก็จะตีกี่ทีไม่ให้ตีทำอย่างอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับของคุณพ่อคุณแม่ละกัน นะครับว่า จะได้ไหมก็ให้ใช้เหตุผลนะครับในการ ตัดสินเขานะครับตัดสินเขา นะครับ ของผมก็มีนะครับก็ตีบ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะครับตอนเด็กๆก็โดนตีบ้าง นะครับ ก็พอตอนโตก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับไม่ได้ใช้วิธีการลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีแล้วนะครับส่วนมากก็ จะลงโทษด้วยการทำกิจกรรมมากกว่านะครับอย่างขี้เกียจทำการบ้านอย่างเงี้ย นะครับขี้เกียจทำการบ้านไม่ทำการบ้านส่งครู นะครับผมก็จะให้ลูกเข้าไร่ไปทำงานกับผมสัก2 วันอะไรอย่างเงี้ย นะครับไปฝึกงานในไร่ นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสาวนะครับอันนี้ก็เป็นลูกชาย นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ผมใช้ในการเลี้ยงลูกก็คือนะครับก็จะเลี้ยงลูกแบบขาดนะครับไม่เลี้ยงแบบเต็ม นะครับอันนี้ได้ประสบการณ์ นะครับมาจาก นักศึกษา ที่มาจากครอบครัวชนบทนะครับ เอาเป็นส่วนมากแล้วกัน ครอบครัวชนบทนะครับครอบครัว กับนักศึกษาที่อยู่ในสังคมของครอบครัวเมือง นะครับ ก็คือเด็กที่มีความขาดเนี่ย นะครับ โดยส่วนมากนะแต่ก็ไม่ทุกคนนะครับเขาจะมีความ กระตือรือร้นนะครับที่จะเรียน แล้วก็อดทนนะครับกว่าเด็กที่อยู่ในสังคมเมือง นะครับเด็กในสังคมเมืองเนี่ยนะครับเวลาทำงานจะขาดความอดทนนิดหนึ่งนะครับแต่เด็กที่อยู่ในชนบทเนี่ยเขาจะมีความอดทนและมีความ ตั้งใจ ที่จะเรียนนะครับเพราะเขาถูกเลี้ยงมาแบบขาดคือเขาไม่มีเขาต้องการจะมี แต่ถ้าเด็กที่มันเต็มอยู่แล้วคืออยู่ในสังคมเมืองเนี่ยนะครับส่วนมากพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ หลายๆท่าน ก็มีความ อะไรเนี่ย มีกำลังที่จะสามารถเลี้ยงเขาก็อยากให้เขาสบายนะครับก็ ให้เขาทุกอย่างเขาขออะไรก็ได้หมดอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับบางทีเขาไม่ขอเราก็ซื้อให้นะ วิธีที่ผมใช้นะครับก็คือตรงนี้นะครับก็ ซื้อให้นะครับอย่างของเล่นเนี่ยอยากได้ก็ซื้อให้ นะครับตามสมควร นะครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อทุกครั้งที่ต้องอะไรอะที่เจอร้านของเล่นก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเขาจะอยากได้จริงๆนะครับในสิ่งที่เขาอยากได้นะครับของเล่นตรงนั้นผมก็ฝึกให้เขาเก็บเงินเองนะครับเก็บเงิน ค่าขนม นะครับจากโรงเรียนนี่แหละนะครับที่เขาได้ไปโรงเรียนเนี่ย นะครับแล้วก็เก็บเงินเองแล้วก็ไปซื้อ นะครับเพื่อ ที่จะ ให้เขานะครับได้เห็นคุณค่า นะครับคุณค่าของเงิน นะครับ ได้เห็นว่ากว่าจะได้ของเล่นชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมีนะมีความลำบากนะมันต้องอดนะมันต้องรู้จักออมนะ ครับมันต้อง ทำอย่างนี้นะมันถึงจะได้เงินมานะครับเพื่อที่จะเอาไปซื้อของเล่นนะครับ ผลที่ตามมาก็คือ ลูกผม2คนเนี่ยนะครับก็ รู้จักเก็บเงิน นะครับและไม่ค่อยใช้เงินนะครับ พอโตขึ้นเนี่ยรู้จักเก็บเงินนะครับเก็บเงินไว้ในออมสินนะครับแต่เวลาใช้ไม่ค่อยอยากจะใช้ นะครับคืออยากจะเก็บ ไม่ค่อยที่อยากจะเอามาใช้ นะครับอันนี้ก็คือผลที่ตามมานะครับเพราะเขาได้เห็นถึงความยากลำบากนะครับ ที่บอกว่าใช้กิจกรรมในการสอนนะครับที่ผม พูดมาตั้งแต่เบื้องต้นนะครับในการลงโทษในการอะไรก็แล้วแต่หรือว่าในการทำงานฝึกเขาก็แล้วแต่นะครับผมจะก็นี่แหละก็คือกิจกรรมที่เราใช้ ประสบการณ์จริงนะครับในการสอน นะครับอย่างรูปนี้ก็เป็น ลูกสาวนะครับอันนี้ตอนยังเด็กนะครับเวลา อันนี้ผมทำงานเปิดร้านนะครับซ่อมคอมพิวเตอร์ นะครับอันนี้ก็เป็นลูกสาวเวลาผมทำอะไรลูกสาว ก็จะอยู่ด้วยกันตลอด นะครับตอน เด็กๆผมจะเลี้ยงลูกเองนะครับคือเปิดร้านไปด้วยแล้วก็ซ่อมคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะครับลูกก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเขาก็จะเห็นงานที่ผมทำตลอด ถ้าเขาสนใจเขาก็จะมานั่งดูเขาก็จะ เกิดพัฒนาการนะครับว่า พ่อทำอะไรทำอย่างนี้มันเป็นยังไงนะครับหยิบเครื่องไม้เครื่องมือมาเล่นนะครับแต่เราก็ต้องระวังนะครับแต่ก็ต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้นะครับ อันนี้พอโตขึ้นมาหน่อย นะครับอันนี้ ที่บ้านนะครับทำ ไร่อ้อยนะครับก็อันนี้พาไปถากหญ้า นะครับจริงๆก็ฝึกความอดทน นะครับฝึกความอดทนฝึกการทำงานฝึกความรับผิดชอบนะครับ อันนี้ลูกชายโตแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำปุ๋ยหมักที่บ้านนะครับก็ให้ช่วยกันทำ นะครับ อันนี้เก็บพริกนะครับลูกสาวช่วยเก็บพริกนะครับพริก อันนี้พาไปปลูกป่านะครับเราก็ที่บ้านแล้วก็แบ่งพื้นที่ปลูกป่าแล้วก็ฝึกให้เขาดูแลต้นไม้ที่เขาปลูกเองนะครับรดน้ำนะครับเอาป่าไปปลูก นะครับเวลาไปเขาจะไปด้วยกัน2คนตลอดนะครับเขาจะสนิทกันมากนะครับ พี่กับน้องนะครับ อันนี้ก็ฝึกนะครับทักษะการหาอาหารนะครับเด็กบ้านๆนะครับก็หาเห็ดโคนนะครับวันนี้ไปหาเห็ดโคนกัน ฝึกไว้ว่า หาเห็ดโคนหาหน่อไม้ นะครับก็คือให้รู้จักเขาให้เขารู้จักว่า เขาจะหาอาหารในการดำรงชีวิตได้ยังไง นะครับ อันนี้ก็เก็บผักหวานขึ้นเขาไปเก็บผักหวาน นะครับเก็บผักหวาน นะครับ อันนี้ก็คือ ประสบการณ์นะครับในการสอนประสบการณ์จริงนะครับก็ได้รู้จากงานจริงๆนะครับก็ทำให้เขาเกิดทักษะมากขึ้นนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ อันนี้ก็คอนเซปต์ของผม นะครับที่ฝึกลูกมาเนี่ยก็คือจะพูดให้ลูกฟังว่าฝึกลำบากให้เป็นเรื่องปกติแล้วชีวิตจะสบาย นะครับก็คือเราทำอะไรก็ทำได้ นะครับให้ลำบากแค่ไหนก็ทำได้ให้มันเป็นเรื่องปกติ นะครับไม่ใช่ทำงานร้อนนะครับนิดหนึ่งนะครับเราก็หลบแล้วไม่ไหว นะครับถ้าเราทำได้ นะคิดมองในแง่บวกนะครับก็คือเมื่อเราเจออะไรที่มันร้ายๆนะครับเราเคยเจอมาแล้วมันก็ ไม่รู้สึกอะไรนะครับถือเป็นเรื่องปกติ นะครับ อันนี้ก็ให้ไป วันนี้ นะครับในไร่ตอนนี้กำลังสอนเขา ทำไร่อ้อยนะครับอันนี้ ที่บ้านจะไม่เผาใบนะครับไม่เผาใบอ้อยนะครับ ก็อันนี้จะ ให้ไปเขี่ยใบอ้อยที่สูงเกินไปนะครับที่กบร่องอยู่ นะครับอ้อยจะแตกยากนะครับให้มันเขี่ยให้บางลงก็ไปช่วยกันนะครับ อันนี้ก็ฝึกทำกับข้าวนะครับทุกวันที่ฝึกอยู่แล้วนะครับก็ทำค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ1 2 3 4วันนี้ช่วย ปิดผักหั่นผัก เสร็จแล้วก็ให้เริ่มปรุงเองละ ปรุงเอง นะครับอันนี้ ฝึกเย็บผ้า ลูกสาวซ่อมเอากางเกงมาซ่อมอันนี้ก็ทำเองนะครับ เขารู้จักเอากางเกงที่มันขาดแล้วก็มาเย็บเองนะครับอันนี้เขาเห็นแม่เขาทำนะครับเขาก็ทำ นะครับ อันนี้ผมฝึกเผาถ่านนะครับเผานะครับก็ อันนี้ก็ทำปุ๋ย อันนี้ก็ให้รดน้ำต้นไม้ นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำในช่วงวันหยุดนะครับในช่วงวันหยุดก็ ไปทำกันเราก็ทำด้วยกันตลอด นะครับ อันนี้ลูกสาวนะครับอันนี้ลูกชายตอนเด็กๆนะครับ อันนี้ผมพาไปฝึกนะครับฝึกใช้รถ นะครับรถพรวนดินนะครับ ไถดิน อันนี้เขาก็ชอบนะครับชอบ ก็เราก็อยู่ใกล้ๆเขาแหละครับช่วยเขาดูช่วยเขาปรับนะครับให้เขาฝึกไป นะครับ อันนี้เราใช้รถพรวนดินในร่องอ้อยนะครับก็คือการพรวนดิน นะครับ ตัดรากนะครับแล้วก็เอาใบอ้อยกบลงไปในดินนะครับเป็นปุ๋ย นะครับ เขาก็ ทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องค่อยๆฝึกเขาไปให้เขาเรียนรู้ นะครับ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น นะครับลูกสาว ทำบ้างนะครับก็ฝึกลูกสาวเหมือนกัน นะครับก็ฝึกพวกนี้เราก็ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับเอาหมูก็อยู่ใกล้ตลอดนะครับ ให้เขาได้เรียนรู้ นะครับ คือจริงๆตรงนี้ฝึกนะครับเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องทำได้ทำงานได้เขาเรียกอะไรอะทำงานได้ประสิทธิภาพหมายถึงทำงานได้ดีอะไรก็ ไม่ได้คาดหวังตรงนั้นแต่ต้องการให้เขานะครับเรียนรู้นะครับปลูกฝัง นะครับความอดทน นะครับ วิธีการทำงานทำยังไงวางแผนยังไง นะครับ ก็ต้องการฝึกให้เขาเรียนรู้ตรงนั้น นะครับ นะครับ อันนี้ ก็ การให้ความสำคัญนะครับกับครอบครัว นะครับอันนี้ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง นะครับ ตรงนี้จริงๆนะครับคุณครู ในกิจกรรมนี้นะครับคุณครูเขาสอนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการ์ดที่เขา ทำให้ นะครับใน วันพ่อนะครับวันนี้วันพ่อวันแม่นะครับลูกสาวกับลูกชายเขาก็จะทำการ์ดให้ นะครับช่วงสงกรานต์ก็ไปไหว้คุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ย นะครับเขาเรียกการให้ความสำคัญกับครอบครัว นะครับ ก็จะทำให้ ครอบครัวเรานะครับมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับกิจกรรมดีๆนะ อันนี้ก็กลับมาจากไร่ นะครับน้องชายหมดแรงนะครับพี่สาวก็ อาสาดูแลน้องนะครับ ผมนี่มีนะครับลูกสาวน่าจะเป็นลูกชายนะครับส่วนลูกชายน่าจะเป็นลูกสาวนะครับมันกลับเพศกัน นะครับลูกสาวสายห้าวนะครับสายห้าวเลยลุยอดทน ทำงานนะครับ แข็งแรงกว่าลูกชายเยอะ นะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับที่ผมได้ นะครับแชร์ ประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงลูกนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เอาเป็นประสบการณ์จริงที่ผมได้ใช้นะครับก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ นะครับก็ ลองไปปรับใช้นะครับในการเลี้ยงลูกดู นะครับ คุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็กำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะครับช่องเราก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็ตั้งใจไว้แล้วว่า ช่องนี้ จะร่วมสร้างสังคมของการแบ่งปันและการเรียนรู้ นะครับให้กับทุกคน นะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้ เท่านี้นะครับสวัสดีครับ